ปู่จ๋านมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
มาตะท่ามกลางสายฝนเนาะปู่เนาะ เสียง
ว่ามันสิบ่มาซะนี่
ค่ะ
มาก็เหลียวหน้าเบิ่งอยู่นี่ล่ะโอ้ มาก็ดีบ่มาก็ดีว่าซั่นดอก
<laughs>
สิบ่ได้ตัวเพิ่นแน่ว่าซั่นดอก
คิดฮอดคิดถึงคือเก่าปู่
มันบ่อั่นเข้ามาสองงวดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเข้าอยู่ได้เลขแต่มันเห็นบ่ได้
มันก็เขาอยู่เลขดับแล้วปู่งวดบางอย่างเนี่ย
หือ
46เนาะปู่เนาะ
ที่หกบ่อยู่
ดับบ่อยู่ดับล่างบ่อยู่เนาะงวดนี้มันฮ้อน
รับล่างบ่อยู่
7งวดติดเนาะปู่งวดที่8หลุด
หลุด
งวดนี้งวดที่9มีบ่ปู่งวดนี้
นี่แต่ว่าเลขเจ้าของกัน เขาอันให้ซื้อลอตเตอรี่648ใบพุ่น บาดนี้
64
เขาเลยมาถามว่าเป็นไดปูมเป็นตาออกบ่6446ซั่น ก็เลยว่าเอ้า เบิ่งตัวว่าซั่นดอกเลยวาจั่งซี้
ค่ะ
ถ้าท่านก็ซื้อกลับไว้แหน่ก็เลยวาจั่งซี้ก็เลยบ่ได้ซื้อกลับจักบาท
ค่ะ
ใต้ดินก็บ่กลับ
ค่ะ
ซื้อ464อย่างเดียวคนล้นเลย
บ่ได้ซื้อ46กันเลย
บ่ มันก็เลยไปเอ้ยเป็นจั่งซั้นซะ
วันนี้งวดนี้ท่านได้ นิมิตดีฝันดีบ่จ้าปู่
งวดนี้ว่า เพิ่นฝัน มันก็ฝันจั่งใดล่ะเฮ้อแปลกๆอยู่ดอก
ค่ะ
มันบ่ใครเข้าเป้าคือแต่ก่อนเด้
ค่ะ
ฝันอยู่ทั้งฝันนี่
มันเป็นจังไดปู่ในพรรษานี่เพิ่นสิบ่ให้ถิ่มท้ายก่อนออกพรรษาอยู่บ่ปู่
ก็เพิ่นฝันนี่มันก็ของแต่ฝันต้อง2-3มื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าไปก่อสร้างไว้เด้
ค่ะ
ฝันว่าไปก่อสร้าง ก่อสร้างเขาให้สาบปูน
อืม
เขาให้สาบปูนเขาบ่จังไดก็บ่ฮู้ยิน
อืม
เขาแก่ก็เลยว่าเอ้า ว่ามัน พ่อใหญ่นี่หูหนวกติว่าซั่น
ค่ะ
หนวกก็สิหนวกทั้งสองข้างพอด้วยซั่นเขาว่านะ
อืม
เขาว่าเฮาหูหนวก
ค่ะ
กูละฟังอยู่ฟังอยู่ว่าเขาเว้าอยู่เด้แต่ว่าบ่ปาก
ค่ะ ค่ะ
โอ้มันคือว่ากูหูหนวกแท้ว่าซั่น
ค่ะ
หูยินอยู่แม่ว่า
อืม
เขาว่าบอกได้ก็บ่ฟังว่าซั่น
อืม
บอก มันสิฟังจังไดมันต้องขวดดินออกก่อนแล้ววางสิมันจังค่อยสิสาบได้แล้ววางสิเนาะ
ค่ะ
เออโอ้ยบ่ได้บ่ได้หนวกทั้งสองหูเลยว่าซั่น
อืม
กูก็เลยว่าเอาคันมันหนวกแบบนี้มันก็สิบ่เป็น
อืม
หาซะบ่เลยวางสิ
ค่ะ
หูเด้เนาะ
หูห่าวอะปู่หูห่า
เขาว่าหนวกทั้งสองหูแหม
เออ
เขาทั้งสองข้างอะนะ
เออ52ติปู่
ผมก็เลยว่าหันนั้นหาสองหูมันก็ สิบ่เก็ดซะบ่เลยวางซินะ
โอ้ค่ะ
มันเป็นคล้ายๆกับเห็ดจับเนาะ
ค่ะ
คล้ายๆกับเห็ดจับ
อืม
หูเฮาเนี่ยมันจะเป็นเจ็ดอยู่เด้ จับข้างนั้นข้างนึงอยู่นะ
จ้ะ
ก็เลยสิตีเป็นว่าเป็น527จังซี่นะ
โอ้527
แล้ว527
ค่ะ
หรือว่า725หรือว่าเป็น51ไปจังซี่นะ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าเลขข้างบนนี่ก็เขียนเบิ่งโน่นนั่นเขียนโน่นมาเขียนเบิ่งโน่นนั่น
เลขบน
เลขบนเอาวิ่งวิ่งเบิ่งกันเลขวิ่งว่างจ้ะ มันจะเป็นจังได
วิ่งบนน่าจะปู
วิ่งบนล่างรถ
วิ่งบนล่าง
ว่าหันมันวิ่ง
เลขวิ่งเขาวิ่งเขาเลขวิ่งก็ถือว่าเขาอยู่ได้ปูแต่ว่าเข้า
เข้าวิ่งสองมันไป โอ้ยได้เลขได้บ่บอกไปเลยน่ะ
เออ
ได้เลขกัน129 ซื้อแต่ 2992บ่
เออค่ะ ค่ะ
ว่านี่ก็ซื้อ2992แล้วก็ซื้อ1991ว่าเลข12มันบ่ให้ออก ก็เลยบ่ได้ซื้อ
บ่เลขมันออกยากอะเนาะปู
ว่าเลขมันออกยากซะนี่
ค่ะ เออ
เนี่ย โอ้งวดนี้ก็ คือฝันนี้ฝันเขาคล้ายๆคล้ายๆเนี่ยก็บ่ได้เอาแน่นอนอหย่างกับมันปานนั้นดอก
ค่ะ
แต่ว่าคิดว่าอย่าง7227นี่คิดว่าสิมา
7227นั่นน่ะ
วิ่ง วิ่งศูนย์บนกับห้า ศูนย์กับห้าเด้อวิ่ง
0กับ5ล่างบนเลยบ่ปูหรือ
บนล่างรถ
บนล่าง
ศูนย์กับห้า
0กับ5บนล่าง
ศูนย์กับห้าบนล่าง นั่นล่ะ มีเลขที่เฮาสิซื้อนั้นเนาะแค่เลขคือผู้ซื้อไปแล้วนี่ก็คือเลข15
15
เนี่ย15แล้วก็ กับตัวกลับมานี่ล่ะ15กับ08
08
15กับ08 15กับ08เด้อ
ค่ะ
ดาบนี่ เลขสามตัวนี่ต้องเป็น เลขสามตัวนี่ต้องเป็น517
517
517แล้วก็
17มาแฮงเลยค่ะ517
7แล้วก็7 7 5 517นั่นบ่
จ้ะ517
517เลย
จ้ะ
517แล้วเนาะ517 517แล้วบัดนี้ครับเลข มันจะเป็นเลขคุ้มนี่มันจะเป็นเลขโต๊ดนะ เพราะว่าผู้ที่ซื้อตัวนี้แล้วเนี่ย แม่น ซื้อตัวนี้แหละแต่ว่าสิซื้อเป็นว่า 71เฮ้ย715นี่เขียนลงไปแล้ว715เพราะว่ามันเป็นเลขตัวของมันเป็น115เด้ นี่ แล้วก็สิมีตัวรองอยู่มีตัวรองอยู่27
โอ้
รองมัน27ตัวรองมัน27เนาะ ตัวรอง27 27ตัวรองมัน27 27เนี่ย27เลขมันที่เป็นสิ่ง ที่หลายตัวคนเลยเนี่ย27 27 27 27เลขผู้อื่นบ่อยากเอามาลงนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
จริงๆก็มักเลขน้องเขาอยู่ตอนเป็นเลขผู้อื่น
ค่ะเพิ่น
ส่วนมาก มี0 06 0 08แล้วบ่
08แล้วปู่
08แล้วเนาะ08 27 08โอ้ยเอาทำนี่ละไป ว่ามันคักแล้วล่ะ
มักคักแล้วบ่ปู่
คันศูนย์กับทีนี้05ไปตัวนี้ คันขึ้นมาสิวะ ถ้าเป็นเลขบนล่างเด้อ หนึ่งหนึ่งโตเนี่ย1 2 3เนี่ย1 2 3เนี่ยเป็นเลขบนล่าง
ค่ะ
เนี่ย1 2 3อันนี้ซื้อชุดเดียวก็ได้ดอกซื้อเฉพาะ ชุดนี้
ค่ะ
เนี่ย นี่
โอ้
เพราะชุดนี้
เน้นๆนะเนาะปู่ชุดนี้เน้นๆค่ะ
เน้น เน้นเน้น ทุกนี้ก็สิเป็นร้องมันไปจริงๆนั่นนี่
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็ซื้อได้มีเลขมันสิมีตัวเนี่ยตัวหนึ่งเด้อ
ค่ะ
เนี่ย17เนี่ย
ค่ะ
จังสินะ
ค่ะ
เป็นเลข17เนี่ย
อืม
ตัวนี้เพราะว่าเขาเป็น15บ่ล่ะเพราะเลขของมัน15เด้
อืม อืม
1527จังซี่นะ
ค่ะ
วันนี้เลขความฝันเฮานะหั่น
ค่ะ
มันก็สิเป็นเลข หูสองข้างเนาะ
ค่ะ
ก็สิเป็น527เข้าไป
อืม527
เอาไปแค่ชุดนึงเนาะ
ค่ะ527เนาะปู่
527 มันตีข้ามเขาดอกกันวางกันเอาเป็น5527นั่นละ
ค่ะ อ๋อเผื่อมันมาสามตัวตรงๆแค่ไหนเนาะปู่เนาะ
527 เอา ถ้ามันได้สามตัวตรงนั้นนี่คือ สุดนี่คือสุดโต๊ดเนี่ย ตัวเนี่ย
ตัวโต๊ด
ตัวโต๊ดเนี่ย
ค่ะตัวโต๊ด
ตัวนี้บ่ต้องโต๊ดเนี่ย
ตัวนี้บ่ต้องโต๊ด
ใส่เลยเนี่ย
ใส่เลย
ใส่เลยตัวนี้ใส่เลย
ตัวนี้สามตัวนี้คือเอาตรงๆเลยว่าเข้าไปเนาะ
เอาตรงๆนี่คือตรง
ค่ะ
อันนี้จะค่อยโต๊ด
ค่ะ
บ่ต้องซื้อตรง
ค่ะ
นะ เพราะว่า โทรลงไปฮอดภาคใต้ให้เขาซื้อให้อยู่ทั้งคน
ตัวนี้ติปูมันใจตัวนี้เนาะตรงๆ
ตรงกับตัวนี้แล้ว
ตรงๆตัวนี้ ค่ะชุดนี้ชุดโต๊ด
แต่ว่าอันเราเพิ่นเรียนนักให้เรียนตัวนี้นี่
โอ้15เนี่ยเลยเนาะปูเนาะ
15 15
15เน้นเน้นเน้นเลย
15อันนี้ เน้นไป ส่วนมากก็สิเน้นไปล่าง เนี่ย ส่วนมากจะเน้นไปล่างเนี่ยแต่เก่าของปูนี่น่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เก่านี้ ของมันออกไป
ค่ะ
อันนี้ก็สิ0 0880
ค่ะ ก็เป็นที่ชัดเจนเนาะปูเนาะเลขวิ่ง
ที่ชัดเจนเนี่ยเลขวิ่ง
วิ่งล่างบนเนาะค่ะวิ่งล่าง
ล่างบน
ล่างบนได้เลย0กับ5เนาะค่ะ
ผมต้องหาเอาตัวนี้ไว้เด่นเลย
ค่ะ ห้าตัวได้เด่นปูตัวห้า
โอ้มันเด่นไปทั้งบนนะเลขศูนย์อยู่นั่นเนี่ย
โอ้ ศูนย์เด่นไปทางบน
ห้านี่เด่นไปทั้งนั้น
ล่าง
ทั้งล่างสินะมันก็เลยบ่อยา
โอ้
กฟันทูอีก
ค่ะ จะเป็น51 08 517เนาะปู
เออ
715ตัวร่อง27527เนาะค่ะ เน้นๆเลยก็สิเป็น15
527
715ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้
นี่ก็ใช้เลย
ใส่เลยเนาะค่ะ ปูบอกว่าตัวนี้บ่ต้องกลับพี่น้องเอ้ยค่ะหางห้าเอ้ย715เนาะปูเนาะ
715
จ้า
บ่ต้องโต๊ด
จ้า
715บ่ต้องโต๊ดเอาเลย
เอาเลยบ่ต้องโตดเอาเลยปูว่าพี่น้อง
เอา ตัวโต๊ดก็คือ517
ค่ะ
ตัวโต๊ด517กับตัวนี้เด่นนะ
ค่ะ
ตัวนี้โต๊ดเพราะมันมีสิทธิ์มาได้
ค่ะ
อันนี้คือเล่นเพี้ยวๆไปโลดทุกเนี่ยอัน8008ก็5115จังซี่นะ
ค่ะ วันนี้สิขอบคุณปูหลายๆค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางแบ่งปัน FC แฟนช่องค่ะปูค่ะขอบคุณหลายๆเจ้าค่ะ
นั่นแหละ ไปเล่นพร